วันนี้มาทำไส้อั่วสูตรของแม่นะครับ สูตรพริกแกงเด็ดๆครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าไส้สูตรทำไส้อั่วก็แบบนี้เลยครับ
ค่ะ สูตรของคุณยายนะคะ ต้องคอยทิ่มตลอดนะคะ เพราะว่าไส้มันจะแตกนะคะ เวลาเราทิ่มแล้วน้ำก็จะออกมาแบบนี้นะคะ
กลิ่นนี่หอมสุดยอดเลยครับคุณผู้ชมทำกินเองคุ้มๆครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็พิเศษหน่อยนะครับ เจอกันตอนเย็นนะครับ
ค่ะ
แปลกมากเลยครับ เจอกันตอนเย็นแบบนี้
เรียกลูกมานะคะ
แม่จะทำอะไรไม่รู้นะครับ เนี่ยของเยอะเชียว
ค่ะยายจะทำพริกแกงแต่ยังไม่บอกนะคะ ว่าจะเอาไว้ทำอะไร
แม่จะทำพริกแกง
ค่ะ
โอ้
ทำพริกแกง เดี๋ยว
ทำอะไรนี่บอกผมพรุ่งนี้
ค่ะ เดี๋ยวบอกพรุ่งนี้นะคะ
ผมว่าผมพอเดาออก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมน่าจะเดาออก เพราะว่าผมเพิ่งซื้อของอะไรบางอย่างให้แม่ไปเมื่อ
ค่ะ
2-3 วันก่อนนะครับ
ค่ะ
มา
วันนี้คุณยายก็
มีอะไรมั่งครับแม่ สูตรพริกแกงนี้
ว่าจะทำพริกแกงนะคะ อันนี้หอมแดงนะคะ เยอะหน่อยนะคะ วันนี้หอมแดง
หลายหัวเลยนะครับ
ค่ะ
ประมาณ20
20 หัวได้ค่ะ ประมาณ1ขีดนะคะเนี่ย อันนี้1 ขีดนะคะพริกแห้งนะคะพริกเม็ดใหญ่10
ครับ
เม็ด
เป็นพริกแห้งเม็ดใหญ่นะครับ
พริก ค่ะเม็ดเล็ก10 เม็ดต้องเอาแซ่บๆนะคะงวดนี้
อ๋อ
แล้วก็กระเทียมจีนใช้1หัวเลยนะคะ1หัวใหญ่ๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีตะไคร้อันนี้4ต้นนะคะของคุณยายตะไคร้ต้นใหญ่มากผงขมิ้น1ช้อนโต๊ะ
ครับ
ข่าแง่งใหญ่ๆเลยนะคะนี่นะคะพอประมาณแล้วก็จะมีรากผักชี1ช้อนโต๊ะกะปิ2ช้อนโต๊ะค่ะวันนี้แซ่บๆเลยค่ะเดี๋ยววันนี้คุณยายจะใช้เครื่องทุเรนนิดหน่อยนะคะมาค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะมาปั่นกันก่อนเลย
มา
เอาที่แข็งๆก่อนเลยนะคะ
ดูซิว่าพรุ่งนี้ผมจะเดาถูกไหมนะครับ
<laughs>
ผมเดาไว้ในใจแล้ว แต่ผมยังไม่บอกคุณผู้ชมนะครับ <laughs> นี่ข่ากับตะไคร้ครับ
ลูกซื้อมาให้ก็เลยจะลองทำดูนะคะ
เรียบร้อยครับ เครื่องนี้เครื่องปั่นฟิลิปครับคุณผู้ชมใช้ดีใช้ทนนะครับ นี่อยู่กับแม่มาเกือบเป็น10 ปีแล้วนะครับ
โอ้ย20-30 ปีแล้วมั้งคะตั้งซื้อตั้งแต่สมัย กุ้งยังไม่แต่งงานนะคะ <laughs> ตั้งแต่อยู่ชลบุรีนะคะ
<laughs> นี่
นะคะอันนี้ก็จะมาปั่น
แล้วก็ใส่ครกไว้เลยนะครับ
ค่ะ
ต่อไปก็หอมแดงครับ
หอมแดงนะคะ
เนี่ยสูตรพริกแกง
เดี๋ยวใส่ราก
แสนอร่อยครับ
ผักชีลงไปเลยแล้วก็
เม็ดผักชีครับ
เม็ดผักชีคุณยายพูดผิดพูดถูก นี่นะคะแล้วก็กระเทียมค่ะ
จับปั่นเหมือนเดิมครับ นะครับ
แหลกมั่งไม่แหลกมั่งไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาตำอีก
เครื่องนี้นี่ทนมือทนเท้าแม่ได้ยังไงเนี่ย
<laughs> ทนมากค่ะท่านผู้ชมอันเนี้ย
แม่ทั้งตบทั้งตี
<laughs>
ทั้งตบทั้งตีนะครับ
บางทีมันไม่แหลกคุณยายก็เขย่าอยู่นั่นแหละค่ะ
<laughs> ต่อไปก็เป็นพริกเลยครับ
เดี๋ยวยายใส่ทีละน้อยดีกว่า มันจะปั่นยากหน่อยเพราะมัน
ทีละครึ่งเนาะ
ค่ะ ถ้าใครชอบเผ็ดมากๆก็สามารถเพิ่มได้อีกนะคะท่านผู้ชมล้าง ให้เลี่ยม นี่ค่ะ
นี่พริกเม็ดใหญ่10เม็ดเม็ดเล็ก10เม็ดเลยนะครับใช่ไหมครับแม่
ค่ะ ใช่ค่ะแซ่บแน่ค่ะ
เรียบร้อยครับเนี่ยได้เยอะเลยนะครับคุณผู้ชมพริกแกงเนี่ย เต็มครกเลยครับ
เยอะมากค่ะ
นี่สัดส่วนก็ตามนี้เลยเนาะ
ค่ะ เราก็จะมาโขลกกันเลยนะคะ
เท่านี้ก็หอมๆเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมมีเวลาก็ตำเองเลยก็ได้ครับ
ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้โอ้ไม่ไหวแล้วค่ะ
ต้องทุ่นแรงสักหน่อย
ค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะใส่กะปิกับผงขมิ้นนะคะ
อันนี้ก็ไม่ได้แหลกมากอะไรเท่าไหร่ครับคุณผู้ชม
ค่ะ เราก็ไม่ต้องเอาแหลกมากนะคะเดี๋ยวเวลา เรากินเราก็จะได้โดนเนื้อ ตะไคร้เนื้อข่าอะไรด้วยนะคะ เราก็ตำให้เข้ากัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูของอร่อยอร่อยเลยนะคะว่ายายจะทำอะไร
สูตรพริกแกงเด็ดๆครับ
ค่ะ ยายพอแล้วนะคะ เดี๋ยวยายก็จะตักใส่ถ้วยไว้เลยค่ะ ค่ะ
เท่านี้เลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเจอกันนะคะว่ายายจะทำอะไร
แต่คุณผู้ชมจะเห็นหน้าปกคลิปอยู่แล้วนะครับ <laughs> นี่แม่ผมเดาใจแม่เฉยๆนะครับ
<laughs>
ได้เยอะอยู่นะเนี่ย
เยอะค่ะ
แสดงว่าแม่ต้องทำเยอะแน่เลยครับอันนี้ใส่หมดใช่ไหมแม่
เยอะ หมดค่ะหมดอันนี้สำหรับทำพรุ่งนี้อย่างเดียวเลยนะคะ หมดถ้วยนี้เลย
ยอดครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
แล้วก็พักไว้อย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะ
พรุ่งนี้เช้าครับเรามาดูกันครับ
ค่ะ
ว่าแม่จะทำอะไรนะครับ
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันนะคะท่านผู้ชม
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชมนี่ผมว่าแล้วว่าแม่ต้องทำอันนี้
<laughs>
นี่ของนะครับ นี่
ลูกได้นี่มาค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าไส้คอลลาเจน
ค่ะไส้คอลลาเจนวันลูกซื้อมาให้ ก็เลยจะลองมาทำดูนะคะ
แม่ ทำอะไรครับ
วันนี้คุณยายจะทำไส้อั่ว
นั่นแน่
ลองทำไส้อั่วกินเองนะคะ
ว่าแล้วเชียว มาจากพริกแกงสูตรพริกแกงเมื่อวานเรานะครับคุณผู้ชม
นี่นะคะพริกแกงของคุณยายเมื่อวานนี้ อ้าวคุณยายลืมค่ะ
ลืมหมู
ลืมหมูค่ะ
นี่หมูครับ มามีอะไรมั่งครับแม่
นี่ค่ะอันนี้หมูสับหมูบดของคุณยายนะคะ1 กิโลนะคะอันนี้หมูบดติดมันนะคะถ้าทำแบบนี้ต้องมีหมูติดมันนะคะถึงจะอร่อยนะคะ
ครับ
เพราะคุณยายไปกินมาส่วนมากจะเป็นหมูติดมันอร่อยมากแล้วอันนี้เครื่องแกงของคุณยายที่คุณยายตำไว้เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็จะมีใบมะกรูดใบมะกรูดก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบมากชอบน้อยนะคะ
ของแม่ก็เกือบเต็มถ้วยเลยครับ
ค่ะแล้วอันนี้ ตะไคร้ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีเครื่องปั่นท่านผู้ชมก็สับเอาก็ได้นะคะอันนี้3ต้นนะคะของคุณยายสับไว้
ครับ
ปั่นไว้นะคะน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะผงปรุงรส1ช้อนโต๊ะน้ำปลา3ช้อนโต๊ะ ต้นผักชี1ต้นต้นหอม2ต้นนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะใส่ต้นหอมผักชีด้วยหอมๆเลยนะคะอร่อยอร่อยเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นไส้เทียมอะไรนะ
ไส้คอลลาเจน
ไส้คอลลาเจนของคุณยายนะคะเดี๋ยวคุณยายจะแช่น้ำไว้ก่อนนะคะก่อนที่เราจะ มาผสมเครื่อง นี่ค่ะ
เนี่ยไส้คอลลาเจนซื้อมาจะเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวคุณยายก็จะดึงออกมาเลยค่ะ ดึงออกมาแล้วก็แช่น้ำนะคะ เอาพอประมาณก่อน นี่ แล้วคุณยายก็ตัด
ไส้นี้ก็ยังเหนียวเหนียวอยู่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะเหนียวค่ะเดี๋ยวถ้าเราไม่พอแล้วเราก็ดึงออกมาได้อีกนะคะท่านผู้ชม
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะหาซื้อนะครับเขาจะมาพร้อมกระบอกนี้เลยนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นกระบอกอัดของคุณยายนะคะนี่ค่ะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาผสม หมูกันก่อนนะคะนี่ค่ะหมูของคุณยาย
1 กิโลเลยครับวันนี้
ค่ะ วันนี้เอาเต็มๆเลยนะคะ
ทำทั้งทีต้องเอาให้คุ้มครับ
ค่ะถ้าเรากินไม่หมดเราก็แช่ตู้เย็นไว้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะขยำเลย
แต่พริกแกงนี่หอมจริงครับ หอมตะไคร้หอมข่าขึ้นมา
ค่ะ
คล้ายๆพริกแกงคั่วไก่เลยเนาะ
ใช่
แต่พริกแกงคั่วไก่จะมีเยอะกว่านี้นะครับ
มีหลายอย่างค่ะมีมะกงมะแขวนด้วย ท่าน <laughs> ผู้ชมเคยไปซื้อกินใช่ไหมครับมันจะมีตะไคร้เยอะมากวันนี้คุณยายก็เลยจะใส่ตะไคร้ ปั่นลงไปด้วยนะคะ
เนี่ย
นี่นะคะ
หรือถ้าคุณผู้ชมไม่ปั่นก็ตำเลยครับ
ตำเลยค่ะไม่ค่ะใช่
ซอยซอยแล้วก็ตำ
ท่านผู้ชมไม่มีเครื่องปั่นนะคะ นี่ค่ะน้ำตาล ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำปลาลงไปได้เลยค่ะ
ขยำให้เข้ากันเลยครับ น่ากินนะครับไส้อั่วเนี่ย สูตรทำไส้อั่วก็แบบนี้เลยครับ
ค่ะ เวลาเราไปซื้อเขากินนะโอ้โห มันแพงอยู่นะคะท่านผู้ชม
แพงครับกิโล500-600เลยครับ
ค่ะคุณยายก็เลยลองทำเองกิน เวลาเรากินเราก็ดูว่าเขาใส่อะไรมั่งอะไรมั่ง <laughs> แต่ที่แน่ๆมีตะไคร้เยอะมากที่เรากินนะ
ตะไคร้เยอะใบมะกรูดเยอะครับ
ใช่ใช่ ใช่ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะใส่ใบมะกรูดแล้วนะคะ
ใบมะกรูดนี่ต้องเยอะหน่อยครับคุณผู้ชม
เยอะๆเลยนะคะเวลาเรากินอ่ะมันจะได้มี กลิ่นของใบมะกรูดแล้วก็หั่นออกมาแล้วจะสีสวยด้วยนะคะนี่ค่ะผักชี ต้นหอมเราใส่ลงไปเลยนะคะอันนี้เพิ่มความหอมนะคะ สูตรของคุณยายนะคะแต่ท่านไม่รู้ว่าท่านผู้ชมใส่หรือเปล่านะคะ
บ้านเราคิดอะไรได้เราใส่ครับ
<laughs>
เราไม่รู้สูตรไหนครับอันนี้เป็นสูตรบ้านเรา <laughs>
ค่ะ ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เราก็จะ
เข้ากันดีแล้วครับ
ได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะพักเขาไว้ก่อน
เยอะมากครับคุณผู้ชม ประกอบร่างครับ
นะคะประกอบร่างก่อนนะคะนี่ค่ะ <laughs>
<laughs> จะเป็นกระบอกมาอย่างนี้นะครับ
นี่นะคะ นี่แล้วเราก็จะเอาไส้ คอลลาเจนเราใส่แบบนี้เลยค่ะ
รูดให้สุดไปเลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้ไม่รู้พอดี1 กิโลหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราก็เอาใหม่ได้ค่ะ
ใช่ครับ แต่ผมว่าเหลือ
<laughs> เพราะว่าเขาไม่ได้ใส่แน่นนะคะ
เราก็กะกะเอาครับ
ใส่พอดีพอดีถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตก นี่ค่ะแล้วเราก็มัด
มาตรงปลาย
ค่ะ มัดปลายนะคะนี่ค่ะ มัดปลายแล้วก็ต้องใช้ไม้จิ้มด้วยนะคะไล่ลม นี่ค่ะ มาค่ะ มาถึงตอนที่เราจะต้อง ใส่ ทัพพีใหญ่ไป นี่แล้วเราก็ใส่ หมูของเราเข้าไปเลยนี้เลยนะคะ
นี่ก็หมูกิโล100 กว่าบาทครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ส่วนเครื่องปรุงแล้วก็ตามบ้านเราเนี่ยครับ
ตามบ้านเรานี่นะคะ
ขาก็ขุดเอา
<laughs> คุณยายปลูกไว้นะคะตะไคร้ก็เอาหน้าบ้าน ใบมะกรูดคุณยายก็ มี
อยู่หน้าร้านผมครับ
ค่ะ ที่หน้าร้านนะคะต้นเบลเลอร์ อันนี้ส่วนมากเราไม่ได้ซื้อนะคะ ปลูกไว้กินเองในบ้าน ค่ะ อันนี้เราก็จะมาประกอบอันนี้เลยนะคะวันก่อนลูกเอามาให้คุณยายก็ลองดูว่ามันจะทำแบบไหนโอ้ นี่ค่ะเขาจะใช้หมุนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่เราก็มานี่
ผมไปเห็นมานะครับที่แบบดันอ่ะมันจะยากนะครับ ถ้าคุณผู้ชมซื้อก็เอาแบบหมุนนี่แหละครับ อัดเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องอัดแน่นนะคะเดี๋ยวถ้ามันแน่นเกินไปเดี๋ยวเราค่อยไล่ลมทีหลังก็ได้นะคะ นี่ค่ะเราไล่ลมข้างล่างก่อนนี่
ไส้เทียมนี่แนะนำเลยครับ ไส้เทียมคอลลาเจนเนี่ย หมุนใส่อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ โอ้ได้ขดใหญ่อยู่นะครับ
ค่ะ
นี่เราจะตัดเป็น2ชิ้นนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวมันเกินเตา
ค่ะ
นี่ เป็นขดเป็นขดเลยครับสุดยอด
<laughs> แล้วเราก็ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องให้เขาแน่นนะคะเอาให้เขาหลวมๆหน่อย
เขาจะพองเหรอแม่
ค่ะเดี๋ยวเขาจะพองแล้วเราก็มัดเลย
มัดปลายเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชม ได้2ขดใหญ่ๆเลยนะครับหมูโลนึงครับ
ค่ะ นี่นะคะแล้วคุณยายก็มัดเลย
เนี่ยเราทำทั้งทีเอาให้คุ้มครับ
ใช่ค่ะกินทั้งทีนะคะนี่ ถ้าท่านผู้ชมชอบแบบเป็นปอกๆท่านผู้ชมก็เอาเชือกมามัดได้เลยนะคะแต่อันนี้คุณยายจะเอาเป็นแบบนี้ยาวๆแบบนี้เลยนะคะ
ยาวๆเลย เดี๋ยวเราซอยกินครับ
ค่ะ
นี่เรียบร้อยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ที่เหลือก็เดี๋ยวเราย่างกันครับ
ค่ะ
2 ขวดใหญ่ๆครับ
ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาย่างกันนะคะ มาเปิดเตากันเลยนะคะเตาอันนี้ใช้ง่ายมากนะคะตั้งแต่ลูกซื้อมาให้คุณยายใช้ตลอด อยากกินอะไรย่างๆเราก็ย่างได้เลยค่ะเดี๋ยวคุณยายจะทาน้ำมันนิดหน่อยนะคะเพื่อเวลาเรา
นี่แม่ก็ใช้ไฟ200นะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะย่างไปเรื่อยๆครับ
เดี๋ยวเวลาเราย่างเนี่ยมันจะได้ไม่ติดตะแกรงนะคะ
แต่ อันนี้เราเอาความสะดวกนะครับคุณผู้ชม ถ้าย่างหอมๆก็ต้องเตาถ่าน
เตาถ่าน
แต่อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันครับ
ค่ะ
แล้วสะดวกด้วยนะครับ
ไม่ต้องให้ฟันขโมงชงเฉงนะคะ <laughs> คุณยายติดเตาทีไรครับฟันขโมงชงเฉงไปหมดแล้วค่ะ
<laughs>
<laughs> นี่ค่ะ นี่นะคะ คุณยายเอาให้หลวมๆก่อนนะคะ
โอ้โลหนึ่งย่างเตาถึงเต็มๆเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
นอนแผ่หลากันเลยนะครับ
นี่ค่ะ
ทั้งสองอัน
พอท่านผู้ชมวางแล้วท่านผู้ชมมาจิ้มเลยนะคะเพื่อไล่ลมเขานะคะเขาจะได้ไม่แตก
อีกฝั่งนึงเดี๋ยวค่อยพลิกจิ้มใช่ไหมแม่
ค่ะค่ะค่ะ จิ้มไปเถอะค่ะไม่ต้องกลัว นี่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาย่างเราย่างอ่ะเขาจะมีน้ำออกมา
ต้องจิ้มออกนะครับ
ค่ะเดี๋ยวน้ำเขาจะได้ออกมา
ย่างไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม ดูจากลักษณะของหมู เราเห็นอยู่เลยนะครับว่าเขาจะสุกไม่สุกเนาะ
ค่ะ ถ้าใครมีหม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะใช้ได้หมด เดี๋ยวเรารอพริกอีกข้างหนึ่งแล้วเราค่อยจิ้มอีกข้างหนึ่งนะคะ
ย่างมาได้สักพักก็เป็นแบบนี้แล้วครับคุณผู้ชมนี่แม่พลิกแล้วใช่ไหม
ค่ะพลิกแล้ว เดี๋ยว คุณยายจะทิ่มข้างล่างเดี๋ยวน้ำมันจะเดี๋ยวไส้มันจะแตกนะคะนี่ค่ะ ต้องคอยทิ่มตลอดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไส้มันจะแตกนะคะ นี่เวลาเราทิ่มแล้วน้ำก็จะออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ
แม่ ทิ่มถี่มากเลยครับแต่มันต้องทิ่มนะครับคุณผู้ชม
ค่ะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวไส้มันจะแตกนะคะ
น้ำไม่มีที่ออกนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ
มาดูกันครับว่าเอาสีสันประมาณไหนครับผม
ค่ะ ว้าว สีสวยเลยนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
พัตเตอร์มาครับ
พ่อทำอะไรอยู่ครับ
นี่วันนี้เราทำไส้อั่วครับลูกนี่
ไส้อั่วไม่ใช่ขนมใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นกับข้าวครับ
อาหารกลางวันใช่ไหม
<laughs> ครับ
นี่ ให้อันนี้ยาวไปถึงบ้าน หลังคาบ้านนั้นเลยอะค่ะ
<laughs> ครับตอนนี้ก็ผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วครับย่างไปชั่วโมงเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะต้องค่อยๆย่างนะคะ
เกือบชั่วโมงครับ
ค่ะ นี่คุณยายจะพอแล้วนะคะ
นี่ได้แบบนี้แล้วครับ
ค่ะนี่
งามๆเลยครับ
สวยๆเลยนะคะเนี่ยคุณยายจะเอาลงแล้วนะคะ
เนี่ยไม่มีน้ำออกมาแล้วนะครับ
ค่ะนี่
คือแห้งๆแล้วนะครับก็คือสุกละ
ค่ะ
แต่กลิ่นนี่หอมสุดยอดเลยครับคุณผู้ชม
คุณยายปิดไฟไปแล้วนะคะเดี๋ยวคุณยายจะค้างไว้อย่างนี้อันคุณยายจะค้างไว้เลยแต่เราเดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้กันนะคะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ
เหมือนเขาพองตัวมาแล้วเขาก็แฟบไปนะครับ
ค่ะนี่ อยากจะหั่น ให้ดูก่อนนะคะนี่
โอ้อันนี้ขาดแม่อันนี้
สุกหมดนะคะ โอ้โหไม่เป็นไรค่ะนี่อันนี้สุกนะคะนี่ค่ะสุกถึงข้างในเลยนะคะ
<laughs>
หอมมาก
หอมจริงครับ
นะคะ
คุ้มมากเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะหั่นกินอย่างนี้เลยนะครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
หอมจริงนะครับแล้วก็ตะไคร้นี่หอมโดดมาเลยนะครับ
หอมมากเลยนะคะ ค่ะ
เรากินแอมกับ แตงกวาผักชีนะครับ
กับ มีพริกด้วยนะคะวันนี้
โอ้แต่กลิ่นนี่หอมสุดยอดเลยครับคุณผู้ชมน่ากินมาก
ค่ะหอมมากค่ะ
ท่อนนี้ชิมกันเลยนะครับคุณผู้ชม ทำกินเองคุ้มๆครับ
นี่ค่ะ
หอมๆเลยครับคุณผู้ชม
หอมๆเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ วันนี้มาทำไส้อั่วสูตรของแม่นะครับโอ้โหคุณผู้ชมน่ากินมากเลยครับผม
ค่ะ
ความหอมสุดยอด
หอมฉุยเลยน้ำลายไหลนะคะ
ชิมเลยแม่ ลองลองลอง
<laughs> ลองลองเลย
เนี่ยครับ
เนี่ยคุณยายจะแหวะให้ดูนะคะ
ไส้คอลลาเจนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
นี่ค่ะ ข้างในแห้งๆเลยนะคะ นี่
โอ้โห
เดี๋ยวคุณยายชิมก่อนนะคะอันนี้คุณยายยังไม่ได้ชิมเลยค่ะ
รสชาติเป็นไง
เผ็ดแต่ไม่เผ็ดมากนะคะหอมตะไคร้มากเลยค่ะ ตะไคร้พริกแกงเราทั้งใส่พริกแกงเราก็ใส่ตะไคร้นะคะแล้วก็ตอนเขาเราก็ใส่ตะไคร้ปั่นลงไปอีกนะคะ หอมแล้วก็หอมใบมะกรูดมากเลยค่ะ
โอ้โห
หอม
แล้วหมูเน้นๆนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ อร่อยมากค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมพอจะทำได้นะครับแนะนำเลยครับ
ทำได้เลยนะคะนี่
ตอนนี้ผมสัมผัสกลิ่นนะครับ
หอมมากอร่อย
แล้วก็เดี๋ยวผมลองชิมดีกว่า
ค่ะ
<laughs> ไม่ไหวแล้วครับ
มาเลย
หอมจริงๆอ่ะแม่
หอมอร่อย
ขอเลยครับขอชิมเลยนะครับ
อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม กินกับแตงกวานะคะ
ความหอมเต็ม10เลยครับ
รสชาติเขาจะเค็มพอดีเผ็ดเผ็ดก็ไม่เผ็ดมากนะคะ หอมใบมะกรูดกับตะไคร้ อร่อยมาก
เข้มข้นมากครับ ผมรู้สึกถึงความแบบ ถึงเครื่องอ่ะแม่
ใช่ใช่ แล้วเราก็มากินแอมแบบนี้นะคะ อร่อย
อร่อยมากคุณผู้ชม นี่ครับ โอ้แห้งๆเลยครับ
ไส้เขาก็โอเคอยู่เนาะ เขาเหมือนไส้หมูแท้ๆเลยนะ
ไส้คอลลาเจนเลยครับ ดีอ่ะ
แล้วก็หอม หอมเครื่องเทศมากเลยอ่ะ
ชอบตอนที่เรากัดไป
ใช่
คุณผู้ชม
อร่อย
อย่างเงี้ยกินเพลิน
ใช่ สายดื่มกับแกล้มนะคะ อร่อยมาก อืม
หมูโลนึงทำได้เยอะอยู่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ สองขวดใหญ่ๆเลยนะคะ
นี่กินมื้อหนึ่งยังไม่หมดเลยครับลองไปทำกันดูครับ สูตรนี้ไม่ได้ยากด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าเราพอหาของได้อะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมลงลิงก์สินค้าไว้ให้นะครับคุณผู้ชมจะได้ ตามไปถูกนะครับ
อืมถ้ามีขิงดองอีกอย่างหนึ่งเนาะ
โอ้โอ้ของเข้ากันของเข้ากัน
ยอด ใช่ใช่ อร่อยมากค่ะท่านผู้ชม
ลองไปทำกันดูนะครับ
ค่ะ
อร่อยจริงครับแล้วก็เอาไปกินกับข้าวกับแกล้ม
ได้หมดค่ะ
ได้หมด
ค่ะ อืม
ของอร่อยครับภาคผมนี่มีขายเยอะเลยนะครับ
อืมอืม
แต่สูตรนี้นี่ผมว่ามันกำลังงามกำลังเหมาะเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่อร่อยหอม
ใบมะกรูดเนี่ยต้องใส่เยอะขนาดนี้ครับคุณผู้ชม
ค่ะ ใบมะกรูดกับตะไคร้ ตำเครื่องแกงแล้วก็เวลาเราผสมเครื่องเราก็ปั่นตะไคร้ใส่ต่างหากอีกมันจะหอมหอมจริง หอมหอม
รู้สึกถึงความถึงเครื่อง
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยสุดยอด
หอม ค่ะ
อร่อยมากคุณผู้ชม วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะไหมเนาะขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกวันนี้ ไส้อั่วแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านไหนอยากเลี้ยงกาแฟแม่นะครับกด Super Thanks เข้ามาได้ครับผม
ค่ะ
ความอร่อยเต็ม10เต็มร้อยเต็มพัน
เต็มร้อย <laughs> อร่อยมากเดี๋ยวจะถ่ายอวดพี่แขกก่อน
นี่